เราทำอะ
แล้วเข้ามาในรูปไหนบ้างอะคะ
คือครั้งสุดท้ายตอนแรกมาทำให้รำคาญใจ
<laughs> ค่ะ อ๋อ
ครั้งสุดท้ายจะเอาชีวิตเลย
ค่ะมารนี่จริงๆไม่ได้เป็นมาเป็นเงานะฮะ
เป็นนามธรรมเป็นนามธรรมฮะ
เป็นคนนี่แหละ
เป็นคนด้วยแล้วเป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรมฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะคืออะไรฮะถูกเบี้ยว
ถูกเบี้ยว
ถูกโกง
แล้วก็ถูกโกงแล้วก็ทำให้เราเสียกำลังใจ
ไม่รับ
แล้วก็ขั้นสุดท้าย
ไม่ทำตามสัญญา
เออฮะ ขับรถเราไปถูกชนอ่ะ
อะไรอย่างนี้เลยอ๋อเหรอฮะค่ะ
เกือบตาย เกือบตาย
ค่ะไม่ท้อจะทำต่อ
ไม่เคยท้อเลยฮะ
อ้าวเขาบอกว่าเขามาเตือนแล้วว่าไม่อยากให้ทำสำเร็จไม่หยุดเหรอฮะ
ก็ไม่หยุดฮะไม่หยุดแล้วบอกคือจะเอาชีวิตไปเราก็ได้แต่ขอให้เราได้ทำงาน
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะคิดว่าชีวิตคนเรามันเกิดมันก็ต้องตาย
ค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยการที่จะต้องทำให้พิพิธภัณฑ์นี้เปิดให้ได้ภายในกลางปีหน้า
ฮะ
มันอะไรอะคะก็ไม่เปิดก็เป็นยอดชายเป็นพระเอกอมตะ มีลูกที่น่ารัก3 คนภรรยามีเงินมีทองแล้วไม่ทำก็ได้
ก็ใช่นะบางคนก็ถามว่ามันจะทำไปทำไม
ค่ะทำทำไมอะคะ แล้วจะได้ตังค์จากอะไรอะคะ
ไม่ได้หวังตรงสิ่งนั้นอ่ะมันมีความคิดว่ามนุษย์เหมือนแขกที่มาเยี่ยมโลกสักวันหนึ่งก็ต้องโลกคือศาลาพักร้อนของเราชั่วคราวแค่นั้นจิตเรานั้นที่ท่องเที่ยวไปในจักรวาล
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถึงเวลามันก็เป็นอนัตตา
อืม ค่ะ
ทำไมเรามาเยี่ยมโลกแล้วเราทำไมไม่มีของติดไม้ติดมือฝากเอาไว้อะ
ค่ะอืม
ใช่ไหมฮะมันต้องฝากเอาไว้
ค่ะ เพราะฉะนั้นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของคุณยอดชายจะเป็นงานที่คุณยอดชายทิ้งไว้
ใช่ฮะ
จากการที่ได้มาเยือนโลกใบนี้
ฮะ
แล้วอีก100 ปีข้างหน้านะคะงานชิ้นนี้จะอยู่คู่กับคนไทยและแน่นอนมันไม่ใช่เป็นมรดกของคนไทยเท่านั้นแต่เป็นของคนทั้งโลกก็ได้
ฮะ ครับ
เพราะว่าสิ่งที่คุณทำไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ฮะ
มันคือ
ผมว่ามันคือประวัติและอารยธรรม
ประวัติ ของคนไทย
ใช่ครับเพราะว่าเรามีอยุธยามีสุโขทัยมีอยุธยาและมีรัตนโกสินทร์
ค่ะ ค่ะ
ศิลปะของผมอาจจะสื่อให้ ศิลปินรุ่นหลังมาดูว่าเอ้ยไอ้นี่มันสมัยปลายรัตนโกสินทร์อะไรแบบนี้ฮะ
นะคะค่ะถ้างั้นก็ขอให้โชคดีนะคะแล้ว
ครับครับครับ
ตอนเปิดเราจะไปเยี่ยมเยียนวันนี้นะคะรายการของเรานะคะก็มีหนังสือนะคะ
ครับ
Anywhere หนังสือท่องเที่ยวนะคะสำหรับ
อ๋อ
คนรุ่นใหม่
ฮะคนรุ่นใหม่
ที่มาเยือนโลกและต้องการสัมผัสโลกใบนี้
ครับ
แน่นอนพิพิธภัณฑ์ของท่านจะเป็นเป้าหมายอีกจุดหนึ่งที่เราจะไปกับหนังสืออีก2 เล่มนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาค่ะนะคะก็ขอบคุณมากโอกาสหน้าเจอกันนะคะท่านผู้ชมคะ
ครับ
เรากับดิฉันกับคุณยอดชายนะคะคงใช้เวลาน้อยนิดนะคะในเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการที่จะทิ้งมรดกนะคะทางด้านศิลปะนะคะไว้ให้กับคนไทยด้วยกันนี่เป็นงานที่เราเรียกว่าเป็นไม่ใช่ธุรกิจค่ะแต่เป็นงานที่ทำด้วยใจเพื่อสังคมไทยก็อยากจะให้มีคนอย่างนี้เพิ่มมากขึ้นมากๆนะคะสำหรับวันนี้รายการหมดแล้วดิฉันกับคุณยอดชายเมฆสุวรรณขอลาไปพร้อมกันนะคะพบกับรายการนี้ได้ในช่วงต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นศิลปินนะครับที่มีความสามารถมากๆเลยนอกเหนือจากด้านของการแสดงแล้วนะครับยังมีความสามารถในการปั้นด้วยต้องบอกว่าเขามีความรักแล้วก็ชื่นชอบเรื่องราวของศิลปะมากๆสมัยก่อนอยากเรียนด้านศิลปากรนะครับแต่ว่าพลาดไปก็เรียกว่าช่วงท้ายช่วงนี้เองก็เอาความฝันในอดีตมาทำให้มันเป็นจริงและเร็วๆนี้จะมีการเปิดตัว รวบรวมผลงานเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างเป็นทางการแน่นอนครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับของสวัสดีกรุงเทพนะครับคุณผู้ชมหากชื่นชอบติชมรายการได้นะครับตามเบอร์โทร 0815811530 รวมไปถึง SMS มานะครับทางด้านของเบอร์โทรศัพท์ที่เมื่อกี้แจ้งไปแล้วก็ในส่วนของอีเมลด้วยตามด้านล่างตรงนี้ช่วงท้ายรายการเรามีของขวัญมาฝากเป็นของที่คุณสามารถลุ้นได้กับ gift set นะครับจากทางด้านของเครื่องสำอาง MAC นะครับมูลค่าเป็นเรียกว่าหลายพันทีเดียวใครชอบเครื่องสำอางนะครับแต่งแต้มสีสัน MAC มีของรางวัลมาฝากคุณในรายการสวัสดีกรุงเทพเพียงส่งชื่อนามสกุลนะครับ SMS มาตามเบอร์โทรนะครับแล้วก็อีเมลช่องทางใดก็ได้ด้านล่างตรงนี้นะครับก็มีโอกาสลุ้นรับของรางวัลจากทาง MAC ได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วติดตามกันใหม่กับสัปดาห์หน้าที่นี่ที่เดียวกับสวัสดีกรุงเทพนะครับศุกร์ 4 ทุ่มตรงพรีเมียร์ครั้งแรกช่วงนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากๆสถานที่สวยงามนะครับกับบูสกายแห่งใหม่ล่าสุดเลยที่โซฟิเทลเซ็นทาราแกรนด์ Krungthep สวัสดีครับ